สวัสดีค่ะพบกับรายการ M Sport ฟันธง by เสิร์ฟชงฟาดนะคะวันนี้พี่เสิร์ฟมาฟันเอาฮาละกันนะคะน้องๆคงได้ดู YouTube ไปแล้วนะคะที่เราลงกูรูทั้ง 3 ท่านได้แก่กูรูพี่พศกูรูใบหม่อนแล้วก็กูรู MC Ford นะคะหลายคนคงจะสงสัยเอ๊ะตาฟอร์ดนี่แกมาได้ยังไงปกติพบเจอแกในสนามบอลที่ทีมสวัสดแคทประจำไม่เป็นไรค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นน้องเล็กคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญแล้วก็โดยเฉพาะเขาก็ เป็นคนที่รักกีฬาตะกร้อ ก็ผ่านการฟันธงทั้ง3ท่านไปแล้ววันนี้มาเป็นพี่เสิร์ฟแล้วกันนะคะพี่เสิร์ฟฟันเอาฮาเอาว่าสนามแรกเลยนะคะกาญจนบุรีพบราชบุรีหลายคนฟันธงว่าวันนี้ยังไงราชบุรีเก็บ ชัยได้แน่นอนนะคะถึงวันนี้จะเดินทางมาเยือนถึงกาญจนบุรีแต่คู่นี้พี่เสิร์ฟให้เป็นการชนะ 2-1 ดีกว่านะคะคือไม่อยากเหมือนพี่เสิร์ฟต้องการความต่างนะคะคู่ที่2ได้แก่คู่สุรินทร์น้องใหม่พบกับชลบุรีวันนี้เอาไปว่าช้างกับฉลามเจอกันแล้วจะเป็นยังไงทุกคนก็ให้เครดิตว่าเป็นชลบุรีน่าจะเก็บแต้มได้ที่มาเยือนสุรินทร์แต่ก็เหมือนกันนะลำบากกันนะว่ายน้ำมา ข้ามฟากมาเลยเป็นแบบเป็นไปได้ว่าข้ามฟากมาจริงๆแล้วใจจริงๆพี่เสิร์ฟไปอยากฟันว่าสุรินทร์ได้ แต่ว่าวันนี้อะเหมือนกูรูท่านอื่นก่อนละกันก็ชลบุรีก็คงเก็บได้เหมือนกันฮะก็เป็น 2-1 คู่ที่3กรุงเทพมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีกับศรีสะเกษ ถามว่าคู่นี้ถ้าวันนี้กรุงเทพต้องเดินทางไปเยือนศรีสะเกษเนี่ยยังไงพี่เสิร์ฟฝันว่าศรีสะเกษแน่นอนหลายคนบอกอุ้ยฟันอย่างนั้นได้ยังไงพี่เสิร์ฟเขาไม่มีทีมชาติเขาไม่มีซุปตาพี่เสิร์ฟดูทีมนี้มาตั้งแต่ไทยแลนด์ลีกครั้งที่1จนถึงนะครั้งเนี้ยครั้งที่12เชื่อฝีมือทำทีมของอาจารย์สุริยันมากเชื่อมนกระเทียมนะคะเป็นอะไรที่ความเป็นทีมความลงตัวความสู้ของเด็กๆน้องๆทีมนี้พี่เสิร์ฟเชื่อมากเลยค่ะว่าวันนี้ถ้ากรุงเทพธนไปเยือนศรีเกษกินไม่ได้ทาง 3-0 กูรูหลายท่านฟันธงว่า 3-0 แต่พี่เสิร์ฟอ่ะให้ 2-1 ละกันคู่ที่4นครปฐมกับกาฬสินธุ์เจอกันคู่นี้ ถ้าถามพี่เสิร์ฟหลายคนก็จะบอกอุ้ยคู่บิ๊กแมตช์เนี่ยน่าจะเป็นกาญจนบุรีกับราชบุรีแต่วันนี้พี่เสิร์ฟให้มวยถูกคู่คนดูถูกใจอยู่ที่ทีมของกาฬสินธุ์พบนครปฐมเพราะอะไรรู้ไหมคะงานนี้เสือเหลืองเตะกันมันมากนะคะพี่คิดว่าวันนี้เขาไม่น่าประกอบทีมในการที่เอามาเลปนกะคนไทยที่อยากจะให้มาเลเจอมาเลซัดกันน่าจะสนุกดีคู่นี้อีกค่ะกูรูทั้ง3ท่านฟันลงไปที่ว่ากาฬสินธุ์ได้พี่เสิร์ฟฟันต่างอีกอ่ะพี่เสิร์ฟยืนยันว่าวันนี้นครปฐมเก็บชัยกลับ พระปฐมเจดีย์ได้แน่นอน 2-1 คู่สุดท้าย อันนี้ก็เป็นคู่ที่ว่าโอ้โหอยากฟันมากถึงต้องมานั่งบันทึกเทปอันนี้คืออุบลราชธานีนะคะพบกับชัยภูมินะคะพญาราชสีห์จริงๆแล้วจะบอกว่าแมวกับเสือเนี่ยสปีชีส์เดียวกันเลยแมวเขาเรียกว่าเสือตัวเล็กเนาะส่วนเสือเขาเรียกแมวตัวใหญ่ เนื่องจากว่าทีมแมวป่าเนี่ยยกทีมไปอยู่ที่อุบลทีมเนี้ยปีที่แล้วอาจดูว่าเล่นเล่นก็ได้ไม่เป็นไรค่ะเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยซุปตาอยู่ทีมนี้เยอะปีนี้น้องๆในทีมเนี่ยซ้อมกันมานานมากตั้งแต่เล่นถ้วยเล่นอะไรเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ไม่มีซุปตามาพี่เชื่อว่าหลายคนเขาอยากเกิดเป็นซุปตามากน้องๆในทีมกองทัพบกอยู่กับพี่เสิร์ฟมานานพี่ก็ยังฟันธงว่าวันเนี้ยพี่ก็ให้ต่างอีกละค่ะพี่ยังยืนยันว่าอุบลนะคะรับรองได้ว่าสามารถฟันได้จริงๆแล้วอยากฟันถึง 3-0 ด้วยแต่ก็เกรงใจเจ้าโจเขาสักนิดนึงนะคะวิชยาแซ่ต่างเอาไปว่าวันนี้อุบลเก็บชัยได้แน่นอน 2-1 นะคะวันนี้จะเห็นว่าทุกคนที่ฟันธงไปเนี่ยกับพี่เสิร์ฟจะฟันต่างกันจะเหมือนกันก็ไม่แค่กี่คู่อะค่ะอันนี้คือความเห็นต่าง
วันนี้ถ้าใครดู YouTube เทปนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะเนื่องจากว่าวันนี้ทาง Facebook เสิร์ฟชงฟาดนะคะเราก็อยากจะให้คนเข้ามาติดตามชมมาเชียร์ตะกร้อมากๆเราก็เลยจัดแคมเปญดีๆให้กับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆสาวกคอตะกร้อทั้งหลายว่าหลังจากชมเชียร์กันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะลองทายผลเล่นกันสนุกๆนะคะว่าวันนี้ ภายใน1สัปดาห์มีการแข่งกัน5คู่เอาเป็นว่าวันนี้ไม่ต้องทายว่าทีมชนะและทีมนี้แพ้ไม่ต้องนะคะเอาแค่ว่าวันนี้ชนะคือใครนะคะแล้วก็ส่งผลเข้ามาได้ที่หน้าแฟนเพจนะคะโดยที่เราจะมีแอดมินเช่แจ้วนะคะเป็นคนดูแลหน้าเพจตรงนี้อยู่นะคะเงินรางวัล 5,000 บาทรอน้องๆอยู่นะคะอย่าพลาดอาทิตย์หน้าพบกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ